นี่เลยนะครับอย่างละกิโลเอาไปหุงเนี่ยมันได้เยอะมาก เทียบกับข้าวธรรมดามันแพงนะครับ <laughs> เนื่องจากว่ามีขั้นตอนค่อนข้างสั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้ง ID ไลน์ของญาญ่าไว้ไลน์ไปหาญาญ่าเลยนะครับหรือจะไปจีบก็ญาญ่ายังไม่มีแฟนนะครับ แต่มีผัวแล้วหรือยังยังเนาะ
มีแล้วเอาแล้ว
สวัสดีครับผมวรวิทย์นะครับในวันนี้มาเจอกับพวกผมทั้ง1 2 3 4 5 5 คนนะครับตอนนี้ก็ ใกล้ถึงไร่แล้วนะครับ ในวันนี้พวกผมก็จะมา กินข้าวใหม่นะครับกันที่ไร่นะครับ เลย รกมากนะครับเอาลูกมาด้วยก็จะลำบากนิดนึง ผมอยากคอมมิวนิตี้เต็มไปหมดเลย โอ้ย <laughs> ลุกขึ้น
ดูแล้วก็แล้วก็ล้มเป็นหมอเลย
<laughs> ล้มเป็นหมอเลย ล้มเป็นบัวไปเลย
ไหวไหมลูกมานี่มา นี่อยู่นะตัวนี้มันอยู่ในนี้มาตรงนี้ ทีหลังนี่มันจะไปได้ไหมเนี่ย
และในตอนนี้นะครับพวกผมก็มาถึงที่กระต๊อบในไร่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดยอด
เหนื่อยสุด
เดี๋ยวก็จะก่อไฟก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับตรงกองไฟนี้
ตอนนี้นะคะพี่วรวิทย์ก็ก่อไฟไปส่วนลูกๆก็ วุ่นวายกันไปนะคะ
พี่อูจินชูก็พี่อูเนี่ย
ไอ้ลูลิงก็ดูฝั่งนี้ นั่งมืดๆตื้อๆแดงๆอยู่ตรงนี้ <laughs> ทำอะไรกินตอนนี้
หุงข้าว
เดี๋ยวเราจะหุงข้าวกันก่อนเลยนะคะทุกคนซึ่งควันเยอะมาก <laughs> ทั้งหลังทั้งหน้าเอามาพามาลมควัน
เอ๊ะปิดตาให้
<laughs> ควันเยอะมาก <laughs> ไม่ไหวแล้วนะคะวันนี้ นี่ก็จะเป็นปลาของไอ้วรวุฒินะคะทุกคน เราไม่ได้มานานมากจน
อันนี้คือวรวุฒินะ
<laughs>
เนี่ยอันนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมคนนี้ชื่ออะไร
วรวุฒิ
วรวุฒิอะไร
รองเท้า
วรวุฒิแสงเท้าขี้ดื้อไหม น่ะ ขี้ดื้อไม่ขี้ดื้อดูเอานะทุกคน จะปีนบ้านอีกแล้ว
กองไฟตอนนี้ก็ติดแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ผมก็ตั้งก้อนหิน3ก้อนนะครับเป็น เตาหินโบราณนะครับ ตอนนี้หมูอ้วนก็กำลังจะหุงข้าวนะครับโดยถุงนี้ไม่ถึงโลนะครับหมูอ้วนเอามากินโดยเฉพาะนะครับถุงนี้ แต่ถ้า1โลเนี่ยมันก็จะนี่นะครับนี่เลย เนี่ยถุงละโลนะครับ ใครต้องการนะครับข้าวใหม่นะครับก็คือข้าวใหม่นะครับก็คือเกี่ยวปุ๊บแล้วก็
อย่างเงี้ย
ตีปุ๊บแล้วก็เอาไปคั่วหน่อยหนึ่งแล้วก็เอาไปสีนะครับมันจะ
รองเท้าก็อยู่นั่นไง
นี่ไง
คล้ายๆข้าวกล้องนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ข้าวกล้อง มันคือข้าวใหม่ มันจะอร่อยนะครับแล้วก็ มีคุณประโยชน์เยอะมากแต่ไม่รู้ประโยชน์อะไรนะครับ <laughs> โดยใครอยากได้นะครับโดยมีข้าวใหม่แล้วก็ยังมีทั้งไอ้นี่ด้วยนะครับข้าวเหนียวลืมผัวนะครับ
นี่ผลไม้อยู่นี่
โดยคนขายคือยาย่านะครับนี่เลยนะครับอย่างละกิโลเอาไปหุงเนี่ยมันได้เยอะมากนะครับกินได้หลายคนเลยทีเดียว โดยขายกิโลละกี่บาทยาย่าอันนี้
โลละ130 บาท
เท่ากันเหรอหรือว่าไม่เท่า
ใช่ราคาเท่ากันเลย
อ๋อราคาเดียวกันเลยเนาะ
ใช่
โลละ130แล้วค่าส่งเท่าไหร่
ค่าส่ง ค่าส่ง50 บาท
ค่าส่ง50เนาะ
2 โลก็สองอยู่ที่250แล้วก็ค่าส่งอีก60 บาท
อ๋อ โอเค
ใช่แล้วก็โลต่อไปก็ค่าส่งบวกเพิ่ม10
เพิ่ม
บาท
อ๋อโอเคเข้าใจละ โลละ130นะครับ บางคนจะแพงเกินนะครับแพงเกินก็ผ่านแค่นั้นเองนะครับ แต่ผมว่าไม่แพงหรอกนะครับเพราะขั้นตอนมันเยอะมากนะครับ ต้องไปเกี่ยวไป ตีไปคั่วนะครับแล้วก็ไปสีแล้วก็ไป
ยกไม่ไหว
โอ้ทำหลายอย่างเลย
อ่า แล้ว
ใครสนใจนะครับสั่งจากยาย่าโดยตรงได้เลยผมขึ้น ID Line ไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็พวกลิงก์พวกราคารายละเอียดใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปหุงข้าวกันก่อนนะครับเมื่อกี้หมูอ้วนก็ อ้าวไม่หมดเลยหมูอ้วน
ไม่หมด
โอ้ก็ประมาณสัก 5-6 ขีดนะครับ
อีก
ที่หุงไป โดยถุงนั้นนะมันไม่ถึงโลนะครับหมูอ้วนเอามาหุงกินโดยเฉพาะ ก็ตั้งบน
อ่ะชิมปังแล้วไม่มีความแล้วลูกมัน
เตาไฟผมเรียบร้อยเลยนี่เลย ไหนเปิดดูหน่อยหมูอ้วนว่าเป็นอย่างไร
มีแต่น้ำมาเด็
อ๋อโอเค นี่นะน่าจะเยอะนะครับเกือบเต็มหม้อแน่
ใช่ยังเหลืออยู่อันนี้ที่จริงต้องเอาออกอีกนิดหน่อยแต่ว่ามันเปียก
เด็กดื้อ
อะไรอยู่ข้างบนนู่น
น้ำสะท้อนแสงอาทิตย์
เอาพ่อไอ้ขอดูหน่อย
ดูอะไร
ขอดูน้ำหน่อย
นั่นไง นู่นไงน้ำก็อยู่นั่นไง
ไอ้บูไม่เห็นเลย จะดูตรงนั้นอ่ะ
ก็เห็นแค่นั้นแหละ
จะดูตรงนั้น
ตอนนี้ก็รอข้าวสุกอย่างเดียวนะครับ ข้าวสุกแล้วก็กินข้าวแค่นั้นเองนะครับ <laughs> ง่ายๆที่บ้านก็มีให้กินไม่กินนะครับมากินอยู่ที่ไร่นะครับ สบายสบายไม่ชอบนะครับชอบลำบาก หรืออาจจะชอบบรรยากาศก็เป็นไปได้นะครับ
น้องชุนชูแอะปะ
บรรยากาศไง
แป๊บ
ควันนี่เยอะสุดๆนะครับ สุดยอดแห่งควันเยอะเลยโอ้โหมองแทบไม่เห็นผม
จะสิได้ทั้งหมดตัวทั้งหมดตัวเนี่ยเราซื้อมาทั้งหมดตัวมา เนี่ยแต่เราซื้อมาอยู่กับพี่ตรงนี้นี่
ดูรักไอ้วู
อยู่ไหนหมูนะ ก่อนหมดน้องแน่นๆนะ
จะแบกน้องเหรอ
อย่าเพิ่งไปทีอย่าเพิ่งไปทีหนูก้มนิดนึงพี่หมูก้มนิดนึง
อะไรอ่ะ
น้องบอกไม่ไหวนะ
มันนี่น้องเอาไปให้ มันนี่
อุ้มไปไหนอ่ะ
มาหาน้ำมาไง
เดี๋ยวล้มเข้าไฟทำไง
ไม่ร้องอ่ะ
ไม่ร้องละ
จะไม่ร้องอ่ะ เอว มาหาน้ำมา
เราให้คีโม
ดู
ตอนนี้พี่ญาญ่าก็ ไปเก็บใบตองมาปูให้เรานั่งนะคะทุกคน
แล้วอ่ะ
ดึงเลย
ไปช่วยหน่อยพี่โบ พี่โบหนักจังเลย พี่โบฮะเดี๋ยวไปช่วยเหรอลูก พี่โบหนักอ่ะ
ลูกสาวยืนอยู่ตรงนี้
หนักมากเลยอ่ะเรา ยังไม่ไหวแล้ว
ใกล้จะถึงแล้ว
<laughs>
<laughs> ใกล้จะถึงแล้ว
ไม่ไหวแล้วว่ะไอ้คนเนี้ย
เหลือนิดเดียวก็จะถึงแล้ว
ถึงแล้วเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
นี่ก็
<laughs>
ว่ะ
ร้องไห้เนี่ย
แค่นี้ก็ร้องไห้เนี่ย ไอ้แสบจริงๆเลย
ไม่ไหวแล้วว่ะ
นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นที่กินข้าวของเราเลย แล้วก็จะปูที่ให้เรียบร้อยก่อน
โอ้ยเจ็บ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  โอ้ยเจ็บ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 นะ
เร็วมานั่งได้เลย
อะไร
นี่ลุงยาปูให้แล้วนั่งได้เลย
เจ็บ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 
<laughs>
ปูเองครั้งนี้เราก็เอาส่วนตัวมา
บูเอง
แล้วยังปู
ตอนนี้ข้าวก็เดือดแล้วนะคะทุกคน ไหนลองเปิดดูซิ ได้ยินเสียงข้าวเดือดปุกๆเลย นี่เลยข้าวเดือดแล้ว
ได้เหมือนเนาะ
รออีกแป๊บหนึ่งก็จะได้กินแล้ว
โอ้แล้วแต่ปูให้นั่งก็ไม่นั่งอ่ะลูก
ฝั่งนี้ก็วุ่นวายนะคะทุกคน
นั่งตรงที่ปูที่เนี่ย
<laughs>
น้องจะเอาอันเนี้ยมันหนักมากเลยนะ
วุ่นวายมาก นี่คือเรื่องปกติของบ้านที่มีเด็กตัวน้อยนะคะทุกคน
จะเอา เอา เอาเนี่ย
นะ มาทิ้งนี่นี่ก็ทิ้งนี่นี่ก็ทิ้ง
นี่ก็ไม่อีกอ่ะ
โอ้นี่ไงหนีนี่ไงเห็นป่ะ
ตอนนี้นะคะข้าวได้ที่แล้วนะคะ
ย่าของฟ้า
พี่วรวิทย์ก็จะ
ของเธอแหละ
ยกข้าวลงมา
ดูเฉยๆแล้วข้างนอกเอ๊ะ
ซาวน้ำข้าวนะคะทุกคน
ไม่ตรงนี้เหรอ
ได้อยู่
โอ้
โอ
ตำรวจมาช่วย
้ยไม่เข้า
มาช่วยโอ้
ไม่เข้าถ้วย
กัดเป็นรอยฟันเลยเนี่ย
ร้อนอะ
ไหน
สะดุ้งเลยนะ เนี่ยเจ็บแล้ว
เนื่องจากว่ามีเด็กมาก็เลยทำให้มันแบบอ่อนๆเลย
อืม
จะได้ไม่แข็ง
ใช่
ตัวเล่นเฉยๆ
กินไม่ได้
นะพ่อ
ปั๊บ
ดูจากกินปลาป่า
มี ปั๊บมี
แล้วปลาอยู่ไหน
ดูตรงอันนี้อันนี้
มันกินไม่ได้เนี่ยมันกินได้ที่ไหนเนี่ย
อันนี้ใช่ไหม ไอ้จากกินอ่ะ
รู้อีก
กินเก็บกินก็กิน
นี่นะคะทุกคนวรวุฒิบอกว่าจะกิน ข้าวปุ๊กนะคะ ที่ใช้ ข้าวเหนียวลืมผัวนี้ทำนะคะ มากอดไว้แหละ <laughs> ส่วนคุณพ่อก็ทำอะไร จะชิมน้ำซาวข้าวใช่ไหม
ให้ชิ้นเป่าให้มันเย็น เดี๋ยวลูกจะได้กินง่ายๆ
แต่ว่าอร่อยนะ
ก็สุกแล้วก็ตักเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ได้
ได้เกือบเต็มหม้อนะครับประมาณ
แล้วก็มีไก่ด้วย
6 ขีดนะครับแล้วก็มีไก่ด้วยเนาะ
แล้วก็มี
น้ำซาวข้าวอร่อยมากเลยอ่ะ
เพจด้วย
โอ้ไก่แล้วก็ลาบหมู
น้ำอันนี้อร่อยมาก
ไอ้ไปเก็บเพจที่บ้านมา
แล้วก็น้ำซาวข้าว
อันนี้อร่อยมากเดี๋ยวลองชิมดู
ไม่กินน้ำ ไม่กินน้ำ
อ่ะไม่ยอมกิน
โอเคเดี๋ยวพวกผมก็จะกินกันแล้วนะครับ
แล้วพ่อไอ้ไปเก็บเพจที่บ้านมา
เก็บเผ็ดที่บ้านมาอ๋อเก็บพริกที่บ้านมาใช่ไหม มาใส่ลาบใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆกินข้าวกันไปนะครับบรรยากาศเถียงนา ในตำนานนะครับ
นี่ไงตักเองตักเองตักเอง
สุดยอดมากนะครับอร่อย ลาบไก่ต้ม
นี่ ที่ดินอ่ะ
โอ้ยเยอะ
ที่ดิน
ไม่ต้องกินแล้วนะไม่กินแล้วใช่ไหม
ที่ดินที่ดินที่ดิน
กินอีเปล่า
ที่ดิน เนี่ยมีที่ดินอยู่ใน
อ่ะไปเล่นเลยอ่ะ
ด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ขี้ดิน
มันคือ
มันคือน้ำไก่
พอไหม
น้ำที่
น้ำไม่เปียก
มันร้อนอ่ะ
ร้อนก็กินได้
ร้อนก็กินไม่ได้สิ
กินข้าวอย่างเดียว
ก็มีที่ดินอยู่ด้วยอ่ะ
มันไม่ใช่ขี้ดินลูกมันคือ
เลือดไก่
ไม่ใช่
ก็หนูทำหกอ่ะ
ไม่ใช่ขี้ดิน ด้วยข้าวใหม่นะครับมันจะอร่อยกว่าพวกข้าวธรรมดานะครับ เราจะรู้สึกถึงความสดใหม่หมูว่าเนาะ มันจะแบบ กินปุ๊บแบบมันจะคนละรสชาติกันนะครับ
เนี่ยมันไม่ใช่ขี้ดินมันคือเลือดมันคือเลือดเฉยๆเนี่ยกินได้เนี่ยก็กินเนี่ย
ข้าวเก่าเรากินแล้วก็จะธรรมดาแต่อันเนี้ยมันจะแบบสดๆ
เราจะกิน
หอม
เขียวๆนิดหอมๆอะไรอย่างนี้นะครับ
ข้าวอย่างเดียว
มันไม่ใช่ขี้ดินมันกินได้
ใครไม่เคยกินต้องลองกินดูนะครับต้องลองซื้อไปกินดูนะครับ แต่ถ้าเทียบกับข้าวธรรมดามันแพงนะครับ <laughs> เนื่องจากว่ามีขั้นตอนค่อนข้างเยอะ ใครอยากรู้ว่าขั้นตอนแค่ไหนยาย่าถ่ายแล้วใช่ไหมยาย่าอ๋อเดี๋ยวผมติดลิงก์ไว้นะครับเข้าไปดูได้นะครับว่าขั้นตอนกว่าจะได้ข้าวใหม่มาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ
เอ๊ะ ถ่ายแล้ว เออเออ อืม
ไม่คิดดิน
<laughs> ไม่ใช
อ่ะอ่ะอ่ะกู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 
่
ใช่เราจะกินข้าวอย่างเดียว
อืม <laughs>
นี่จะด้วยพี่ว่า
5 ขีด 6 ขีดนะครับได้1หม้อพวกผมกินไม่หมดนะครับ กินกัน ผู้ใหญ่3คนนะครับแล้วก็เด็กอีกคนหนึ่งนะครับกินน้อยนะครับ
เอาคนใช้
ไม่กิน
เนี่ยอร่อยนะเนี่ย
หลังๆก็ 3คน
ไม่อยากกินเลยดิ
กินจริงๆก็น่าจะกินได้5คนนะครับประมาณ6ขีดนะครับ
กินนิดหน่อย
โลนึงก็น่าจะกินได้ประมาณ 7-8 คนนะครับ1มื้อนะครับ ถ้าคนเดียวนี่กินได้โอ้โหหลายวันเลยนะครับ
หนึ่งสอง สี่
กี่คนเรามีกันกี่คน
สองตัว
สองตัว
<laughs>
สองตัวเฉย
แต่ใครนี่นี่
อะไรอยู่ข้างบนนู่นนะ
ไหนอันบุเอยขนุน
ไม่ใช่
ขนุน อ่ะไปละ โอ้
เนี่ย
ย
อันนั้นคืออะไร
ขนุน นุ่นขนุน
มะนง
มนนงใช่แล้วลูก
มันกินได้อะ
กินได้
ฮะ
กินได้
ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะกินข้าวยาวๆชิวๆนะครับ
มันคือทุเรียนเหรอ
กินได้กินได้
ลูกก็ร้องไห้ด้วยนะครับ
ทุเรียน
ขนุน
ก็ใครอยาก
ขนุน ขนุนอะไร
ได้นะครับสั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้ง ID ไลน์ของญาญ่าไว้ตรง หน้าจอตรงนี้เลยนะครับไป แอดแล้วก็ไป ไลน์ไปหาญาญ่าเลยนะครับหรือจะไปจีบก็ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับต้องไปถามญาญ่าเอาเองนะครับ
ต้องถามว่าทุกวันนี้มีเวลาเป็นส่วนตัวหรือเปล่า เวลาส่วนตัวเป็นของสองคนนี้หมดแล้วเนี่ย
<laughs> ญาญ่ายังไม่มีแฟนนะครับ แต่มีผัวแล้วหรือยังยังเนาะ
มีแล้วเอาละ <laughs> แต่ยังไม่มีนะ
<laughs> ยังไม่มีนะครับยังไม่มีผัวไม่มีแฟนเลยนะครับ แต่จะจีบได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับ ไปคุยกันเอาเองนะครับ <laughs> ผมแค่ทิ้งไอดีไลน์ไว้เฉยๆนะครับ ใครอยากจีบต้องสั่ง100 โลอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ <laughs> โอเค
ก็ได้นะเนาะไม่ซีเรียสเนาะ
ยายากำนะแม่กำนะพ่อ
อืม
ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับ
เราแอวอะ
ลูกร้องไห้เกินไปนะครับ เดี๋ยวรีบกินข้าวแล้วก็รีบเก็บข้าวของกลับบ้านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีก่อน
บ๊ายบา ย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ โอ้ยเสียงดัง
มันจะร้องได้ยินนะ อ่ะอันนี้ไม่มีที่ลิ้นกินได้
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย
ดูตะปิด ปิด ปะปะ
บายบายจุ๊บจุ๊บ
ปะปะ ปะปะ ปะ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 